ครับพี่
ครับผมเอาวันนี้มาร่วมงานครับผม
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นฮะดีใจมากเป็นเกียรติมากเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์นะครับก็ของผมก็เป็นครีมซองคู่หูดูโอครับผม
เป็นสีพาสเทลพาสเทลเนาะ
ใช่พาสเทล
เขาไปดูอะไรของเขามาแล้วบ้าง
อะไรนะฮะ
เขาไปดูอะไรในของเขามาแล้วบ้างใน shop อะไรของเขา
ผมดูบ่อยมากแต่ว่าของผมมาใช้ของผมเองใช้อยู่แล้วฮะอันนี้ใช้
เออ ของเราเป็นผลิตภัณฑ์อะไรยังไง
ของผมเป็นครีมซองครับเป็นครีมซองคู่หูดูโอครับก็จะมีหลายสูตรเลยก็จะเป็นครีมที่
ครีมซอง
มันมี2อันเป็น
เออ
2 in 1นะฮะก็จะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนฮะ
เออเออ ช่วยอะไรช่วยอะไร
ช่วยเยอะมากเลยมี คือทุกปัญหาของผิวบอกได้ว่าทุกปัญหาของผิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้าหรือว่า
เออ เลิศ
ผิวเนียนใสฉ่ำ glow อะไรทุกอย่างมีหมดฮะกันแดดด้วย
เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมดเลยครับผมใช้จริงๆอันนี้การันตีฮะ
เออซูมเข้ามาที่หน้าได้เลยว่าหน้าเนียนมาก
<laughs> ครับ
เขาบอกเอาปากหน่อยหนึ่งของเรา
ครับฝากนะครับก็สำหรับใครนะฮะที่อยากได้คู่หูมาดูแลผิวหน้านะครับผมก็แนะนำนะครับโจจิซีเคร็ตยานะครับของผมเป็นครีมซองคู่หูดูโอนะครับใครก็สามารถซื้อได้ครับฝากไว้ในดวงใจทุกคนด้วยครับ
ครับผมสิ้นปีแล้วแผนปีใหม่ไปเที่ยวไหนบ้าง
ปีใหม่ปีนี้เหรอฮะก็ปกติแล้วช่วงปีใหม่ผมจะอยู่ช่วงแถวแถวเขาใหญ่ตลอด แถวเขาใหญ่ฮะ
ชอบที่นั่น
ส่วนตัวผมชอบภูเขาอยู่แล้วแล้วเขาใหญ่จะมีภูเขาให้ผมแล้วก็อากาศเย็นผมชอบ
เป็น feel ได้พักเนาะทำงานมาทั้งปีแล้ว
ได้พักฮะ ใช่ใช่ถือว่า สำหรับผมเหมือนให้รางวัลตัวเองได้เจอกับธรรมชาติคือผมเป็นคนชอบธรรมชาติมาก
เอาต่อไปแสดงว่าระหว่างทั้งปีมานี่ไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้ไปเที่ยวใช่ไหม
จริงๆก็ถ้ามีเวลาผมก็ไปครับไปก็จริงๆผมพยายาม plan ว่าอยากจะไปสัก2-3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
2-3 เดือนครั้งแต่ว่าเนี่ยรอบสิ้นปีนี้ก็คือรอบ
ใช่
ฉลองปีใหม่ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อน
ใช่ถือว่าแบบยังไงก็เป็นช่วงหยุดงานด้วยตอนนั้น
ที่บ้าน
ช่วงเรียกว่าผมพยายามขอช่วงปีใหม่ทุกปีผมว่าผมขอไปเที่ยวไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เหมือนว่าขอที่กองเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่โชคดีผมปีนี้ไม่มีกองเปิดก็เปิดต้นปีฮะก็เลยสบายตัวไปได้
เออ เออเออ มีแผนพาใครไปพิเศษอะไรยังไงไหม
จริงๆก็ไปเที่ยวอยู่แล้วไปเที่ยวไม่ว่าจะกับครอบครัวกับแฟนอะไรผมก็ไปตลอดอยู่แล้วฮะ
เออ หมายถึงว่าเรารอบนี้เราก็จะไปด้วยกัน
ใช่ใช่ต้องดูก่อนว่าครอบครัวว่างไหมแต่ตัวผมมาว่าง
ครับผมแล้วงานตอนนี้เป็นไงบ้างครับผมรอบถ่ายอะไรตอนปีใหม่หลังปีใหม่เปิดมาถ่ายอะไร
ครับ ก็ ก็ มันจะเป็นความลับอยู่ฮะแต่ว่าใกล้ใกล้ที่จะเปิดตัวแล้วแต่ก็ผมรับซีรีส์ไปเรื่องหนึ่งฮะครับผมก็สำหรับใครที่ผมเห็นหลายคนบ่นว่าแบบอยากเห็นผมกลับมาแสดงอีก
เอา เออเออ
จริงๆผมยังรับอยู่นะผมไม่ใช่ไม่รับนะผมรับอยู่ฮะก็พยายามเลือกเรื่องที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองหรือว่าอยากท้าทาย
เออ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 
challenge อะไรของตัวเองใหม่ๆครับ
มีอะไรพิเศษกว่าที่มันผ่านมาที่เราเห็นเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้แหละพิเศษแน่
ก็ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันมี part ของเรื่องอาชีพคืออย่างผมเนี่ยมันจะข้ามวัยที่จะได้เป็นเด็กมหาลัยไปแล้ว
เออเออเออ
มันจะเป็นพวกคนวัยทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่า อาชีพนี้เราอยากให้คนเห็นมุมมองของคนอาชีพนี้แบบไหนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องบทบาทของอาชีพเข้ามาเกี่ยวแล้วผมว่า
อ่าฮะ
มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยถ้าได้ดูก็จะได้เป็นความรู้ด้วยครับ
อ๋อเป็นอาชีพใหม่
ก็เป็นอาชีพที่มีกับบ้านเรามานานแล้วฮะมีทุกประเทศแหละ
ๆเออเออเออ หมายถึงสมัยของเราไงใช่ไหม
ใหม่ๆของผมใหม่ของผม
เออ reference ไปดูไว้เรียบร้อยแล้วว่าเขาต้องยังไง ศึกษากระบวนการของเขา
ใช่ใช่เดี๋ยวผมต้องมีเวิร์กช็อปอะไรก่อนด้วยเพื่อแบบให้อยู่ใน part ของอาชีพได้แบบถูกต้องจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเราไปอยู่ใน part อาชีพนั้นแล้วเราทำไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
เงินเงินงานอะไรแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมัน
ครับ ได้ดูเมื่อไหร่นี่ เอาช่วงเปิดกล้องก่อนเลยกัน
<laughs> ยังไม่ได้ถ่าย
<laughs> น่าจะ
เออยังไม่ได้ถ่ายเออ
ยัง น่าจะเปิดกล้องช่วงมกรากุมภาครับเห็นว่าเป็นกุมภาครับก็เป็นต้นไปแล้วก็ on เมื่อไหร่ก็ ไม่รู้แต่ว่าอยากให้ สำหรับผมนะผมไม่ได้อยากให้มันเกินปีหน้าหรอกผมว่าหลายคนน่าจะอยากดู
แต่ก็เป็นความลับหมดเลยคือยังไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเล่นกับใคร
จริงๆเดี๋ยวเขาก็จะเปิดตัวแล้วนะครับ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใกล้แล้วใกล้มากๆเลยครับอีก2 วัน
เอาจริงเหรอ
อะไรนะฮะ
เอ้า
ก็
เรา
ผมว่าถ้าสำหรับแฟนคลับผมเขาชอบบอกว่าอยากเห็นผมเล่นซีรีส์อีกก็เนี่ยได้เห็นแล้วฮะได้เห็นแล้วฮะ จริงๆแล้วผมเหมือนพักการเล่นซีรีส์มาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะแต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมามันมีไทม์ไลน์ของซีรีส์อีกเรื่องนึงที่ on ไปก่อนแล้วก็เลยเหมือนไม่ได้หายไปนานขนาดนั้นแต่ว่าตัวผมอะเหมือนเริ่มใหม่กับกองถ่ายเหมือนกันนะเหมือนเราก็ต้องจูนอะไรใหม่นิดนึง
ก็คือแฟนๆเขาไม่ได้ให้แฟนๆเขาเห็นเราอยู่แต่เราแหละหายไปจาก
ใช่ใช่ ใช่
งานถ่าย
ใช่ครับ
ช่วงพักเป็นไง
ช่วงพักเหรอฮะ
ช่วงพักเบรกจากซีรีส์
คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการที่ผมออกมาอิสระด้วย ผมก็รู้สึกว่า เราได้ตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตของเราเอง เราได้ ปรึกษาอะไรกับตัวเองเยอะเราได้เลือกว่าเราอยากทำอะไรหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มั่นใจที่จะทำจริงๆเราก็ ไม่อยากจะทำเพราะเรากลัวว่าถ้าสมมติว่าเป็นงานสำหรับผมงานศิลปะอะไรบางอย่างอ่ะ มันต้องดีเนาะคนดูเขาอยากเห็นอะไรที่มันดีอ่ะผมอยากให้มันดีจริงๆที่คนดูจะได้เห็น
แสดงว่ากลับมาครั้งนี้คือมันจะ fresh มากๆในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
คือผมรู้สึกว่า เหมือนผมกลับไปเป็น8ปีที่แล้วที่ได้เริ่มถ่ายใหม่อ่ะมันจะมีความรู้สึกคือตลอดมาผมก็จะถ่ายปีละประมาณ 3-4 เรื่องตลอดไง แต่ปีนี้มันไม่ได้ถ่าย มันเหมือนว่าเหมือนเราลาออกไปแล้วเรากลับเข้ามาใหม่เราก็เริ่มต้นใหม่ฮะก็จะสดชื่นเหมือนตอนนั้น ตลอดมาไม่ใช่ไม่สดชื่นนะก็สดชื่น <laughs> ก็สดชื่นนะ ฮะ
ก็สดชื่นคนละแบบ
ใช่ใช่มันเหมือนได้พักแค่นั้นเองแล้วก็ได้เลือกบทที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นจริงฮะ
อย่างนี้พอเป็นอิสระแล้วงานที่ตัวเองจะรับจะต้องเป็นยังไงบ้าง แผนของเรา
ก็ คืออย่างของผมก็จริงๆก็รับหมดแหละแต่ก็เลือกก่อนว่าอันไหนที่ผมรู้สึกว่าสมมุติว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจกับการ ร้องลิเกสมมุตินะ
เออเออ
ผมก็จะแบบปรึกษาก่อนว่าเอ้ยพี่คือผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงไม่ได้ร้องลิเกไม่ได้จริงอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรที่ผมทำให้มันดีขึ้นได้ไหมถ้าผมรู้สึกว่ามันไกลเกินกว่าที่ผมจะไปแตะถึงจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าในวงการอ่ะมันมีน้องๆพี่ๆอีกหลายร้อยคนที่เขาเหมาะกับตรงนั้นมากกว่าผม เราก็ไม่ได้จะไปเบียดโอกาสใครหรือว่าเราจะกักโอกาสทั้งหมดมาเป็นของเราเราต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย
มันยังอยู่ใน comfort zone ของเราอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ยังไม่กล้าก้าวขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ หมายความว่าอะไรฮะ
หมายถึงว่าเรายังไม่กล้าที่จะแบบก้าวออกจาก comfort zone แบบไปแตะอะไรขนาดนั้น
ถ้ามันไกลมากๆอ่ะผมขอเวลาเรียนก่อนคือถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอยากเปิดกล้องเดินหน้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่ผมน่าจะต้องใช้วิธีการไปเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่หลายเดือนอ่ะมันก็จะกินเวลาทุกคนผมก็เกรงใจตรงนี้เอาน้องๆหรือพี่ๆที่เขาเหมาะนะตอนนั้นไปทำแทนดีกว่า
ให้ฝากหน่อยหนึ่งเนาะติดตามผลงานของเราปีหน้า
ได้ฮะ ก็ ฝากนะครับฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับปีหน้าก็มีอัปเดตแหละก็จะมีซีรีส์นะฮะก็จริงๆผมแอบซุ่มทำเพลงผมพยายามบอกหลายที่แล้ว
เออ
แอบซุ่มทำเพลงอยากจะลองเปลี่ยนตัวเองเป็น part คือปกติผมเป็นนักดนตรีอยู่แล้วเล่นดนตรีอยู่แล้วแต่ว่า ไม่เคยก้าวเข้ามาการในการทำเพลงและร้องเพลงอย่างจริงจังอันนี้ก็พยายามที่จะ ฝึกร้องแล้วก็แต่งอันนี้ผมก็จะแต่งเองหมดเลยแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแต่งเนื้อให้อะไรเพราะผมไม่ถนัดจริงๆแล้วก็อยากจะให้เพื่อนมาคุมร้องด้วยหรือว่าจริงๆใครสนใจมาคุมก็ได้หรือว่าใครสนใจอยากทำเพลงให้ก็ได้ก็เป็นบทบาทใหม่ของผมแต่ว่าตลอดมารู้สึกว่าพูดแต่ไม่ได้อยากพูดออกไปเยอะเพราะกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่ดีอ่ะคือหรือว่ามันอยู่ในที่ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ ก้าวข้ามที่ผมอยากจะให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าเพราะและอินไปกับมันเงี้ยผมก็อาจจะไม่ปล่อย
อยากให้มันชัวร์กับตัวเองก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมา
ใช่ ใช่ ผมกลัวว่าผมพูดไปเยอะแล้วผมจะหมาไง <laughs> ทีนี้ผมแย่เลย
เออ
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มไปแล้ว
แต่ก็เริ่มไปแล้วก็แง้มๆไปนิดนึงแต่ก็
เออ
รอวันที่ผมปล่อยถ้าผมไม่ปล่อยก็ถือว่าผมไม่ได้พูดอะไร
เอาละ
เออเข้าท่า
ลืมไปเนาะ
ใช่ใช่
เออ
ลืมไป
ลืมไปครับ
แต่มีปล่อยแน่นอนนะ
ก็ถ้าไม่ได้ปล่อยก็ถือว่าผมไม่ได้พูด
โอ้ โอเค
<laughs> ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ